นินจานั่งเฝ้าเลยลูก ขอบคุณ FC แม่เกียงนะครับ ที่ช่วยสนับสนุนอาหารเม็ด อาหารเปียกทรายแล้วก็ขนมมาให้น้องๆ มาให้พี่เสือมาให้นินจามาให้ชมพู่ เนี่ยมานอนรอเฝ้าแล้วเนี่ย มาอ้อนจะเอาแล้วเนี่ย ขอบคุณมากๆนะครับ ขอให้ FC แม่เกียง จะมีความสุข ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้ดังใจปรารถนานะครับ ขอให้ร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยทำอะไรก็ให้ร่ำรวยร่ำรวย ขอให้ร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเลยเด้อ ให้ปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งหลายปวงโรคภัยด้วย ขอบคุณ FC แม่เกียงและแม่เกียง ที่เมตตาเด็กๆนะครับ สองตัวนี้มารอแล้วนี่มารอนอนรอ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากๆเลย